If everything would just stop, then maybe I could collect my thoughts. If everything would stand still, I could have hidden how lost I feel. I should have said what I hear. I should have let myself fear. I should have made myself clear. So this is how we fall apart. This is how the ending starts. And when we find we've lost our mark, we take what we don't know. I never asked to let go. I never thought I could sink so low. I never let myself down until the second I did right now. I should have said what I hear. I should have let myself fear. I should have made myself clear. So this is how we fall apart. This is how the ending starts. And when we find we've lost our mark, we take what we don't know.
สวัสดีครับกับรายการ GTC FIFA Online 2013 นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกัน 4 คนเหมือนเดิมครับ ไอ้เหี้ยอยู่เฉย
เฮ้ย 3 คนต่อ
ไปเลยนะ
1นะ
เฮ้ย ไอ้กุ๊ก
3 ต่อ 1 นะ3 ต่อ 1ดิ
เฮ้ย โอ้โห
เออ
โอ้
มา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 ไม่กลัวไม่กลัว อ้าว
เออเอาเฮ้ย
ไปไป ไปไปนู่นไปนู่นไอ้ดีนอย่าแกล้งเด็กไอ้ดีน
ไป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 
นั่นแหละ
โอเคเรากดพร้อมเลยครับ
เหี้ยทำไมไม่ 3-1อ่ะ
พร้อมเดี๋ยว
อ้าวทำไมเอาแมนยูอ่ะ
เออ ทำไมแมนยูอ่ะ
ยกเลิกยกเลิกยกเลิก
เอาก่อนเอาก่อน
เออ
เออเฮ้ยไป3-1เลยต่อให้3-1เลยไม่กลัว
มา
ไม่ต้อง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 
เอาเฮอหน้าเอาเฮอหน้าอยากเห็นอยากเห็น
เออเอามาเลยดิเลยดิเลยดิ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ขอสู้คนเดียว ขอสู้คนเดียวเฮ้ย
มามามา
ออกเลย
กุ๊กออกมา
ไอ้กุ๊กกุ๊กเลยกุ๊ก ไปเลยไปอยู่นู่นไปนู่นไป
มาออกมาเร็ว
ชิวชิวอ้าวเชี่ย
เอาอีกุ๊กเร็ว
ไอ้กุ๊กเอาดีเลยไปนู่นไป พร้อมเลย
นี่ครับ
พร้อม
โอเค
นั่นแหละ <laughs> เจอกู เจอกู
โอ้ย คงไม่ลุ่งแน่เลยว่ะ
โอ้
เฮ้ยบางทีอาจจะชนะนะมึงลุมทีกว่าแพ้
ผมเวล 3นะ ผมเวล3นะ
ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นเลียวมันลิกมันลิกมันลิก
คริสเตียนอยู่ไหนวะคริสเตียโนโรนัลโด
มาดริดเจอกับบาซ่านะครับเอ้ยบาซ่านะฮะ
นั่นแหละเจ๋งครับ
โรนัลโดอยู่ไหนอะ
เอ้า บอลหายอ่ะ
เอ้ย ก็กูเป็นหัวหน้า
เออเนาะเขาก็ไม่ได้เป็นหัวหน้านี่หว่า
จะมาจัด
ใครเป็นหัวหน้า
กูนี่แหละหัวหน้าห้อง
เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
อ่ะ
โอเค
บอลวะ
แล้วกูไม่ได้ซื้อบอลนะไอ้สัส
ไม่เปลี่ยนบอล ก็ซื้อสิ่ง
กูไม่อยากซื้อ
ซื้อสิ่ง
มึงเจอกู
skip skip skip
สกินจะไฟสัสมึงเจอกูมาลุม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 มันลุมมันลุม
เอาคุณอยู่ไหนวะ
มันลุมมันลุม
เฮ้ย
ชู้
เอาบอลมาเอ้ย
จึ๊บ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 
เออ
จึ๊บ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  โหแม่งเอ้ยลุมอย่างนี้เลยเหรอ
ไปไหนกันเนี่ยเฮ้ย
เลือดติด ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง มันเคี่ยวอีก
อืม
ไอ้ดีนไหวไหมดีนไหวไหม
โอ้ถ้าเขาคนเดียวยังได้เนี่ยโอ้ตอนนี้เมสซี่
นั่นเด็
เหนื่อยแล้วเนี่ย
เออ
ขนาดไอ้ดีนคนเดียวยังเกือบสู้กูไม่ไหวอะ ไอ้ดีนคนเดียวยังสู้กูไม่ไหวอะ
ยิบยิบ
skip เดี๋ยว
จิบ จิบจิบ
เอ้ย เฮลโล
มองมาแล้วเข้าไหม
เอ้ยไม่เข้า
ยิงโว้ย
เอ้ย
เอ้ยชิบหายเลย เออหมวกไม่สวยเลยทำไมคริสเตียโนโรนัลโดไม่
ไม่เข้าอยู่แล้ว
แคปพ่อมึงอะอ้าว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 ไข่วะเนี่ย
เดี๋ยวใคร
เอ๊ะเอ้ย
เอ้ย ไข่วะ
เออไม่ลุ่งแน่เลยว่ะ
เจอกู
แต่ส่ง
จึ๊บ
อ้าวโทษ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 
ปึ้งได้
เอาอีกแล้ว
เฮีย ไม่ ไม่
ส่งมาส่งมา
เอาบอกว่าอย่าส่งไม่ใช่เหรอ
บอกอย่าส่งมัวแล้วเนี่ยเรา
นี่แน่
อ่า
อ้าวฟาวเหรอ
ใครทำฟาววะ
อ๋อใบเหลือง เจ๋ง
ใบแดงค่ะต้องเอาใบแดง
ใบเหลืองอะ
ต้องให้ใบแดงมัน
ใบแดงกูก็ไปเกณฑ์ทหารเนี่ย
ประกบให้ยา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 
วิ่งวิ่งโอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย
เย่เย่เย่
อ๋อ
เย่ไปเลย สุดยอดไปเลยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
เอาโอ้ยมาแย่งมันมาดิ
โอ้แม่งเบียดสามคนเลย ปึ้ง
เอ้ย
เฮ้ยเข้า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 เย้ เย้ เย้ โอ้เย้
บอกแล้วว่าไม่ลุงโอ้ยหนอ
ไอ้คลิป
เย้ เอาไอ้ดิน อย่า
ตรงมา
แพ้แล้วผ่านอุ้ย
เอาวัดอะไรเนี่ยเฮ้ยอยู่ดีมาแย่ง
เฮ้ยชึบ ชึบ
ทำไม
เอาล้ำหน้าล้ำหน้า
ใครทำฟาวใครล้ำ
ล้ำหน้าเฮ้ย นึกว่ากูล้ำหน้า
ส่งไป
เอาไอ้นี่
นี่แน่
ส่งมา
โอ้เล่นไม่รู้เรื่อง
นี่แน่เอาไงคนกากเล่นไอ้ดีมันอย่าไปว่ามัน
มีช่องให้ส่งก็ไม่ส่งเนาะ
เอออย่าไปว่ามันมันเล่นไม่เป็น
เล่นอยู่แบบไหนวะเนี่ย
มันเล่นไม่เป็นอย่าไปว่ามัน
ไม่รุ่งเลย
เอา
เออ
อ๋อ
ชนมีชน
กดตัวดีกดอีแล้วดี
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตัวดีอ่ะตัวดีเข้าไปแท็กเลยอ่ะไอ้ ดี ดีมึง
ส่งเอา
นี่แน่เมสซี่
เอาไอ้กุ๊ก
ไม่รู้เรื่องเอาโอ้
เหรอ ใครเล่นวะเมื่อกี้โง่ชิบหายเลย
ไม่ยอมส่งมีเปิดช่องให้ส่งอยู่
นั่นดิแต่เปิดไปก็ไม่รอดอยู่ดีอ่ะ
หันผัก
ไก่ผัก ไก่ผัก ไก่ผัก
เฮ้ยส่งมา
สวยโง่เด้ ไปแล้ว
ส่งมา
มาอยู่แล้วเอาเฮ้ยโรนัลโดอยู่ไหนตรงเนี้ย
เร็ววิ่ง
วิ่ง
ส่ง
วิ่ง
วิ่ง
ส่งมา
แล้วจะเลี้ยงทำไมไม่ส่ง
อย่าส่ง มันเล่นไม่เป็นต้องเข้าใจดิน
เออแหละ อ้าว
โอ้
บ่นอะไรกันวะ เงียบอะไรล่ะ โอ๊ย
อืม
เอา
เร็ววิ่ง
จุ๊บ
เอา
เสร็จกูละมึงจุ๊บเอาอ๋อ ได้แค่ลูกเดียวสงสัยรู้เมื่อกี้ฟุกมั้งเนี่ย
เร็ว ส่งสิ
ฟุกจริงๆแหละ ผ่านได้ไงวะ3คน
เอา ออกเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอบแรกไม่เป็นไรรอบสองยังมีอยู่
มา มันเข้าไปแล้วมันเสีย
เอา
วิ่ง
ซอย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 
เอ้ยทางส่งมา
ส่ง
เสียบเอาเฮ้ย นี่แน่ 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 เอา เมสซี่เมสซี่เหรอเมสซี่
เออเอา
เมสซี่ทิ้งแม่งเลย มาวิ่งออกมาวิ่งออกมา
เอามาเลยมาเลย
จะทรง
ยาก
ชี้หมดเวลา
หมดครึ่งแรก
รู้สึกไม้จะช็อตว่ะ ไม่ช่างมาเถอะไม้ช็อตไม่เป็นไร
วาง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ล้าง
โอ้
อ้าวฟาว
อ้าวเปล่านะ
เจ็บบาดเจ็บ
ห้าใบเหลืองอีกแล้วห้า โอ้
ฮัลโหล นี่พี่มาตามี ไอ้ที่มา
ไม่ใช่กูแม่งบ่นอะไรวะ
กินไปโลด
เอาไปแย่งดิเอา
เสร็จกูเสร็จกูเสร็จกูยิงไอ้เหี้ย ไอ้
อ้าวลูกโทษ
ลูกโทษเลย
อะไรอะไร
เฮ้ยขอเป็นโกขอเป็นโก
ระยะนี้ด้วย
กดตัวไหนนะเปลี่ยนตัว เวลาเป็นกด
กดตัวอีเปลี่ยนตัว อ้าว
ใครเป็นโกใครเป็นโกเปลี่ยนตัวเดี๋ยว
โกรับไม่ได้ต้องว่าแล้วตอนเนี้ย
เปลี่ยนตัวเดี๋ยว เปลี่ยนตัว
จุ๊บจุ๊บเอ้ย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 
เอาไป ดีนะ
จะ
ไม่ยอมให้เป็น
มีหยุด
ไปลุงใคร
โกคอมอ่ะ
ลุงใคร
อ้าว
มา
มา
มึงก็กดเปลี่ยนตัวเดี๋ยวจะได้เป็นโก มึงไม่ยอมกดกันเลยเหรอ
ไม่
นี่เนี่ย
เนี่ยอ๋อ
นี่เนี่ย
เครื่องมันแหลกๆเวลาจะเสียงยาก
กูไม่แหลกเลยนะตอนเนี้ย กระตุกหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่กระตุกเลยลื่นปื๊ดเลย
ครับตรงครับ
แต่ว่าไอ้ที่กูเห็นอะกูกระตุกแต่ไอ้ตรงที่อัดอยู่อะกระตุก
เฮ้ย
อ้าว
โอ้ย
โอ้ไม่ฟาวอ่ะ
กรรมการเข้าข้าง
กูซื้อตัวกรรมการมาเนี่ย
อ้าว
เตะไม่เข้าหรอก เตะไม่เข้าหรอก
<laughs> มันเตะไม่เข้า มันเตะไม่เข้า
ดูบ่อยในคริสเตียโน โรนัลโด
มึงคิดยังไงเนี่ยกูเล่
มันคือแบบนะ ตรงว่า
นมาตั้งนานนะ มึงคิดว่ากูเป็นใครอ่ะ
เออ
กูคนธรรมดาที่เล่นเกมไปวันๆมันเตะไม่เข้าอ่ะ
อะไรโอ้
มันเตะไม่เข้าอ่ะ
โอ้
มันเตะไม่เข้า ย
มันูทำประตูอีกแล้ว4-0
่ พี่มันจะชนะได้เนี่ยไม่มีโอกาสแล้วเนี่ย
ปิ๊กลองเล่น
เอาอีกรอบไหมเอาอีกรอบไหมต่อไป
เออ
ไอ้
ไม่ต้อง
มาอีกรอบ
สกิปดิเฮ้ย
ไม่ยอม skip กันเลยต่อไปกูเป็นเพื่อนกับ
ส่งมา
เขา
แกงเด็ดเล่นหน่อยจุ๊บเอา
ลุมใคร ต่อไปลุมใครอ่ะ
นี่เสร็จ
อ้าว
ไม่ยอมส่งอ่ะ
กู
ไม่กดอีวิ่งเร็วกดเนี่ย
จุ๊บเอา
เออ
ทิ้งอีก
เตะออก
ไอสัตว์แต่ก็ฉลาดเนาะออกดีกว่าเข้า เอา
เออนี่ไง
เอาเฮ้ย ไม่ทัน
แต่อย่างน้อยออกก็ดีกว่าเข้า
เอาเลย
เตะไปแล้ว
เตะเลย
โมงแล้วเข้าไหมยิงซ้ำโอ้โหมั่วตะลุมนะ มั่วเลย
อือ
มึงเอาติด
มั่วตอนที่มึงเลย
ส่ง
มึง
เฮ้ย
เอาว้า
อือ ใครเป็นโก
อะไรวะ ครับ
เอ้ย
ครับ เอา มึงทิ้งก่อน
โอ้
โอ้
ส่งมา
อะไรปิดการกันพูดคุยกับคู่แข่งอ่ะ
ไม่ส่งอ่ะ
เอา
อ่ะโอ้ย
มาส่งมา
ไอ้กุ๊กไม่เห็นเหมือนได้ออกโรงเลยสักนิดนึง
ตาตรงมา
เฮ้ยคนละทีม
อย่ามั่วอย่ามั่ว
อะไรกันเอ้
ฮัลโหลกูไม่ได้เล่นนะ
ย
อ้าวใครเล่น
ใครเล่นวะ
โอ้ยฮะใครละ
อ้าว อี
พี่เล่นยังกระจอกขนาดนี้เลยเหรอ
พี่กูนั่งดูอยู่ ไอเนี่ยพี่กูเพิ่งมาเล่น
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอนี่
เร็วส่งมา อ๋อ
อ๋อเหรอเหรอ
เอาเว้ย
เหรออ้าวชิบหาย
รับส่งดิ
จุ๊บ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 
เฮ้ย
นั่นเนี่ยโอ้
เอาจุ๊บ
ส่ง
เอาจุ๊บโอ้โห สกู
จะหมดเวลาแล้ว
โอ้ย มึงเฮ้ยเฮ้ย
กำลังเสียหาย
เอ้
เฮ้ยอุ้ย
ย
ไอ้ยะ เกือบเข้าอ่ะ มองไปแล้ว โกรับได้ จะหมดเวลาอยู่แล้วครับจะหมดเวลาอยู่แล้วครับชนะอยู่แล้วครับแม่งจ้างให้กันไม่ชัดโอ้ยมาอีกรอบนึงไม่ต้องจบคลิปหรอกไปอีกรอบนึงอีกรอบนึงเลย อีกรอบนึงเลย มากูอยู่กับไอ้ดีนมาขอแกล้งเด็กหน่อย
มาอยู่ไอ้ตา
ไม่เอา
<laughs> ขอแกล้งเด็กหน่อยอะ อ้าว
ไอ้
กูไม่
โหไม่
อยู่ไอ้ตา
เคยชนะเลยนะเนี่ย
<laughs> ไม่ชนะไม่เป็นไรมันเป็นแค่เกมอย่าเอาอะไรมากแค่เกมอย่าซีเรียสแค่เกมแค่เกมคิดว่าเป็นแค่เกมไม่ใช่ชีวิตจริงแค่เกม
มันซีเรียสไม่เกี่ยวกับสอบ
แค่กางเกง
แค่เกมกางเกงพองอะ อย่างไวเลยนะมึง
เฮ้ยเดี๋ยวไม่หลีกไป
สุดม่วง
เฮ้ยไอ้ต้อมออกก่อนเป็นทีมไอ้กุ๊กสิแมนยูอะเรอัลมาดริดเจอกับเรอัลมาดริดนี่ไงเรา
ด้วย
พร้อมเลยพร้อม
พร้อมจี
แต่
จะบอกว่าคอมใครช้า
เดี๋ยวกูเล่นเทพว่ะ
พอกูช้ายอมรับคลิปอยู่แหละ
โอ้ย
เอา
โอ้แห้งเอาแดกเลย
<laughs>
ไปตาแผนโอ้ยตา
โรนลโดกูหายไปไหนอะ
แบบนี้แหละกูถนัดอย่าเถียงกูเล่นชนะมึงหลายรอบ
เอ้ย มันไม่เกี่ยวอ่ะมันไม่เกี่ยวแผนนะมันเกี่ยวฝีมือ
นั่นแหละแล้วมึงจะเอาอะไรอ่ะ
เพื่อนนี่แหละ
เฮ้ยเล่นไปเล่นมาฝีมือเขาตกเนี่ย
ตอนนี้กุ๊กเล่นอยู่ไหมเนี่ย
ตอนนั้นนำเพื่อน5-0ไอ้นี่3-0แล้ว
ไอ้กุ๊ก แต่กูชนะมึงอ่ะ ถ้ามึงนำเพื่อนมึงอ่ะกูชนะมึงอ่ะ
ดูเนี่ยใครทำแพ้คิดดู
ใครไม่ใช่กูอ่ะ
ไอ้กุ๊กไหม
ทีมก็โอ้โหด้วย
ผมตกด้วย
<laughs> ไอ้กุ๊กมึงเล่นอยู่ไหม
สองคนน่ะ
กุ๊ก มึงเล่นอยู่ไหม
เรานปชเราเสื้อแดง
ไอ้เหี้ยเสื้อแดง มาแข่งบอลได้ไงเนี่ยจุ๊บโอ้ยเชี่ยแม่งเบียดอ่ะ
อ้าว
ตกเลยอ่ะโอ้ย
ไปตาขอเตะ อ้าว
เจ๋ง นั่นแหละมันเตะเลย
ตาหน้า
นี่ไม่น่าเลยเนี่ยโคตรใกล้เลยอ่ะเอ้า
โอ้
อะไร
จะส่งให้เนี่ย
อย่างนี้แหละ
อะไรมึงเนี่ย ไปเลยไป ชิบหาย
โอ้
อุ้ย
ย
เย่เย่ยกมืออีก
ไปดักหน้า
ยิงเลย
เเป็นไง
เจ๋ง โอ้ยกระดักหน้าอย่างนี้ไม่เข้าก็บ้าแล้วขี้โกงชัด
โอ้ร้อนร้อนร้อน
ๆมาขอเปิดฉากยิงบ้างผมไม่เลี้ยงไปเลี้ยงมาเสียบ
เฮ้ย
โอ้พี่โอ้เก่งมากเลย
แม่งเลย
เก่งมากเอา
เอามา
เฮ้ย
ส่งมา
ตรงนี้ตรงมา
ส่งมา
เอาเขียว
เอาบอลมาค
ผมไม่ได้
โดืครับ
น
ไม่ได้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 
โรนโด
เอาบอลมาค
โรนโดื
น
เอามาเอามาส่งมาส่งมาส่งมาสิ
โรนโด
จุ๊บอุ้ยเอาติด
โอ้ยไม่ต้องส่งแค่โรนโดก็พ้น
บอลบอล
มันยิงไม่เข้าหรอก
แล้วน่ะ
เฮ
ไม่เข้าหรอก้ทำไมใครเป็นคนทำประตูฮะ
ยเนาะ
น่ะ
โอ้ยเนาะ อ้าว
ใบเหลือง
ตัวอะไรใบเหลืองเหรอ มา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 เดี๋ยวจัดการให้
ดักสองครั้ง
เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องห่วง
โอ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
นี่เสียบเลยไปสิเอาฟาวเหรอ
ทำฟาว
เบาได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเบาได้แค่นี้แหละ
ทีเดียว
ไปนึง
คือว่ากับปีนี้
ส่งมาส่งมาส่งมา เราไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งเดี๋ยวล้ำหน้ายิงไปเลยยิงเลยยิงสิโอ้โหยิงไม่เข้าอีกขนาดไกลแค่นี้
เพราะเขาไม่ได้กด
ยิง
ลิงก์เขาไม่ได้กดลูกศร
ไม่ได้
อ้าวแล้วใช้อะไร
ถ้ากดลูกศรมันนี้เข้าไปแล้ว
อ้าวแล้วใช้อะไรกดอะไร
เฮ้ยส่งมา
อุ้ยลูนี่
อือ
บอกได้แค่นี้
ไอ้ยา
อ๋อ เดี๋ยว
อ้าว
อ้าวเรื่องอะไรเนี่ยอ๋อเสียบ
อ้าว
อ๋อ
ตาตาตา
ดับเลย โหพ่อเสียงดับเลยอ่ะ
มาเล ย
จะไป
เอา
เฮ้ยชิป
เอ๊ะ
อู้ ถึกถึกถึก
โอ้เหนียวเว้ย
ถึกถึก
แม่โดนใบเหลืองเลย
ว้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ได้
สกิปเนี่ยเอาเว้ย
อ่ะ
ไม่เป็นไรเอาใหม่ได้อันนี้เอาจริงละโอ้โห
อย่าคิดว่าจะส่งนะ
ส่งก็โง่เอาสิ ไปเลยส่งมา ส่งมา เบนซิม่าว่างอยู่คิติโน่อยู่นี่ ส่งมา ไม่ต้องส่งก็ได้มั้งแต่ว่ามันเลี้ยงจากกองหลังเหนื่อยนะยิงไม่เข้าหรอก
อือ
น่ะเห็นไหม
เหนื่อยเหนื่อยจริงๆ
ก็บอกว่าเหนื่อยอ่ะ ไอเนี่ยไม่ชอบเลี้ยงจากกองหลังมากองหน้าเดิมเอ้า
ไม่เข้า
เพิ่ไปกดยิงอีก
แต่กองหลังจะได้แต้มเยอะนะตา
เออก็ช่างเถอะกองหลังคุณเน้นอยู่แล้วแหละ เอาเลยเอา
อ้าวเร็ววิ่ง
ไปไปไปโอ้
วิ่ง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  จุ๊บ มีเจ๋ง ไปเลยไปเลยเบซิม่า มึงทำลุยกูดูดิ อ้าวเห็นไหม
อือ
อ้าวไม่ฟาวอ่ะ อ้าว
<laughs> อะไรมึงเนี่ย
เอางง
เอาฟาวเฉย
ฟาวตอนเนี้ย
ตาแผนเดิมแผนเดิม
แผนโดงแผนเดิมอะไรหรอกกูงง
ไหนอ่ะ
เอาไปเลย ใจเลย
เอาเร็วๆสิ
เดี๋ยว
เร็วไอ้เลว
เฮ้ยแรงเกิน
โอ้โห อย่างมึงเตะไม่เข้าหรอกอย่างเงี้ยขนาดกูยังไม่เข้าเลยแล้วมันจะเข้าได้ไงเนี่ย
มา
ไปเลยเฮ้ยล้ำหน้า
เออ
อ้ายกูรับไปก่อน
โอ้โหโคตรล้ำเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยยังรับเลย
โอ้โห โอ้โห
ไกลไปขนาดนะ
ไม่ล้ำ
นิดเดียว
ไม่ล้ำกูให้100 ล้านเลย
ดักบนบนเขาดักล่างเออแกดักล่างเขาดักบน
โตไปโล
อะไรเนี่ยมันเตะไก่
ด
มันไม่ส่งแล้ว
เอาก็ส่งอยู่เห็นไหมมันติดอ่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวโชว์ให้ดูนี่นี่นี่จุ๊บโอ้ย
ไหนบอกโชว์โห
ความเลยความเลย
โชว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ได้หมดเวลาเฉย
ล้ำนะ
อ๋อไม่เหลือล้ำนึกว่าหมดเวลาเออล้ำแค่นี้เอง
ล้ำ
แต่ก็ล้ำอ่ะถือว่าล้ำ
ล้ำแค่นี้แต่กรรมการก็ยังไม่ให้เลยอ่ะ
โอเคถือว่าล้ำอ่ะอ้าวชิบหาย
เอ้า
นี่แน่แย่งบอลกูเหรอ หมดเวลาทิ้งมึย ไม่เป็นไรดินอย่างน้อยมึงจะทำได้1 ประตู มาเดี๋ยวเอาจริงแล้วแหละ
ลงมา
นี่แหละของจริงไปแล้วไปส่งมา ส่งมา ไอ้ดินส่งมา โอ้โห
ผ่านไปให้ได้ก่อน
เออ ส่งไป เฮ้ย
เอ้า
ทำไรอ่ะ
เปิดส่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ มา มง จึ๊บ ไปไปไปส่งสีอ๋อเฮ้ยมันอย่าเลี้ยงมากดินั่นแหละ
น่าดิเฮ้ย
โอ๊ยเอ้าส่งไม่ทันช่างมันเถอะยังไงก็ไม่เข้าอยู่ดีแหละ
บุกเดี่ยวเข้าใจไหม
อย่าส่งนะอย่าส่ง นั่นแหละเราเน้นไกลไว้ตลอด ส่งมา โอ้
เอ้าเสียงมือ
อะไรมึงเตะอะไรเนี่ยโอ้
เสียงมือเสียงมือ
วันเพอร์ซี่วันเพอร์ซี่เตะไม่เข้า
อุ้ย
ส่งกันล้ำหน้าสิครับอย่างโง่ครับ
มันล้ำนะเฮ้ย เข้าใจไหม
โอ้แม่งดักไว้เลย
อ้าว
โอ้ยส่งไม่ทันอีกแล้ว <laughs> เล่นอะไรกูเนี่ย
ทำไมไม่เล่นแบบ
เอาจริงแล้วเด้อเอาจริงแล้วเด้อ
เออนั่นแหละ
โอ้ย
ระดับกูแล้วยิงง่ายๆอ่ะมีโอกาสยิงตั้งเยอะ
คลิป ไม่อยากดู
skip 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 ไม่อยากให้มันเดียวมันเสียขวัญ
ลงมา
แย่งมาอู้
เอา
เอา
ตาคิติโนเอามาชนกูอีก
ก็
ไม่ให้
อย่าส่งนะ
ไม่ให้
โอ้โหเอาวิ่งหนีบอลอีกคิติโน
ไม่ให้
ไม่ได้เรื่อง
ไม่ให้
อ้าว
ไม่ให้เอามาเอามา
เฮ้ย
เอามา จุ๊บ ล้ำหน้า
อ้าว
ล้ำหน้า
แย่งกันอยู่นะ
โดนโดนโดน
ล้ำหน้ายังจะแย่งกันอีก ไปเลยไปเลย
เอาสกิปดิ
skip สิจะอยู่อะไรกันตั้งนาน
เฮ้ย
ไม่ให้ ปิดกั้นการพูดคุยกับผู้แข่งขันอะไรทุกอย่าง
แต่ก็ให้ เฮ้ยโอ้
ไปเลย เสร็จ
ไปอีกลูก
โอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหใบเหลืองเอาใบแดงด้วย ไป
ใบแดง
เกณฑ์ทหารเลยไปเกณฑ์ทหารเลยไป โหเสียบอย่าง
ใบทั้งหมด
โอ้ถ้าเกิดใกล้เขตอันตรายโดนใบแดงเนี่ย
แรง ก็ใบแดงแล้วแหละไปใบแดงแล้วแหละ
อ้าว
เออ
เอาติด
ติดเลยเหรอ
เอ้ยอ่ะกูปล่อย
ยืนดูดีกว่ายืนดู
ออก
อ้าวแม่งไม่ออก
ไม่ออก
นึกว่าจะออกเอาโก้
เอา
อ่ะนึกว่าวิ่งนึกว่าจะเอามาวิ่งโอ้นึกว่าจะคิดสั้นเอามาวิ่งเอามั่ว
โค เอา
เฮ้ยลงมา
ผ่านบอลอีก
เอามั่วได้ผ่านได้เฉยอะ
ลงมาโอ้ย
นี่ มั่ว
เอา
นี่
เร็วเร็ว
นี
อยากทำประตู
เอ้ย
่ ไม่รอด ไม่รอดมีกูคนนี้อยู่ไม่รอดไปเลย ยิง ยิงสิ
เฮ้ย
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
ดักหน้าดักหน้า
ดัก เอาไปไหนนะ
หน้าอะไรหน้าอะไรหน้าอะไร
โมงเอาเชี่ย
เอาวิ่ง
ไม่ มี
อุ้ย
ทางรู้นี่ไปแล้วดักนั่นแหละเจ๋งอย่ายิงอย่า
เฮ้ย
เอ้ย
เจ๋ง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 แจ๋วเจ๋งแจ๋ว
เกือบเข้าแล้ว
โอ้โกเหนียวเว้ยอย่าลืมว่าโกกูเหนียววิ่งไปเลย
นี่เหนือกว่า
speed โอ้โหโอ้โห โอ้โหยังโดนเบียดอ่ะขณะทำไมมึงเล่นแล้ว
อืม
โอ้เบียด
โดนเบียดอ่ะ ไอ
ตามบอลไม่ทันเลยเห็นไหมล่ะ
เอ อไอเดียนมึงเล่นอย่างเงี้ยคริสเตียโน่เสียชื่อนะถ้ากูเล่นไม่เคยโดนเบียดเลยนะ
ไม่เหลือ
อ้าวแต่ก็ทิ้งมึงได้แล้วกันนะ
มึงโดนกูเบียดเลย
<laughs> โดนเบียดแป๊บไม่ถึง2
อือ
วิอ่ะ
เอ้ย
<laughs> จุ๊บ
อ่ะโอ้ ก็ที่มันว่างอ่ะดูอ่ะ
โอ้ยสะดุด
เออ
อ้าวลูกโทษ
ฟาว
เจ๋ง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 แจ๋ว
ลูกโทษเหรอ
ขอเตะตา
เจ๋งแจ๋วเฮ้ยขอเตะขอเตะ
ขอเตะ
อย่างมึงก็เตะ
เอาตอนเลสย้ายอยู่แมนยูแล้วเหรอ
เฮ้ยมันซื้อตัวหรือเปล่าตอนเลสอ่ะ อุ้ยสะดุด
เออ
ขอเตะ
ใครสกัดใครสกัด
กดตัวไหนอะเปลี่ยนตัวนักเตะอะ ตัว E เหรอ
ตัวอี
ไอ้เป็นโก รักทีมดี
เป็นวันเพอร์ซี่อ้าว
อ้าวตัวอี
เฮ้ยเป็นคริสติโน่เตะช่างแม่งคือกูคนเตะ
อ้าว
ใครเข้า ไม่กดไอ้กุ๊ก มันทำประตูอีกแล้วนะ
เฮ้ย
แต่คลิปไม่อยากเห็น
กูโมโหเครื่องอีกไอ้กุ๊กอย่าไปลงที่คอมมึงสิกาก
อ้าว
ไอ้กุ๊กไอ้กุ๊ก
ลงมา
ไอ้กุ๊กอย่าแพ้แล้วผ่านไอ้กุ๊ก ไอ้กุ๊กอย่าไปโทษที่คอมกุ๊กมึงกากเอง
อ้าว
เฮ้ยชนะ เอากระตุกเลย
เฮ้ยเต้เข้าโอ้เข้าด้วย
<laughs> เข้าด้วย ชนะแล้วครับจบรายการ จบยิงถ่ายยิงกระตุก จบ
If everything would just stop, then maybe I could collect my thoughts. If everything would stand still, I could have hidden how lost I feel. I should have said what I hear. I should have let myself fear. I should have made myself clear. So this is how we fall apart. This is how the ending starts. And when we find we've lost our mark, we take what we don't know. I never asked to let go. I never thought I could sink so low. I never let myself down until the second I did right now. I should have said what I hear. I should have let myself fear. I should have made myself clear. So this is how we fall apart. This is how the ending starts. And when we find we've lost our mark, we